สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องของวันที่สิบเจ็ดมกราเนาะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยข้าวครับ ปุ๋ยข้าวนาปังเนาะ ปุ๋ยข้าวนาปัง อันแปลงนี้ที่ผมเฮ็ดปีที่แล้วนะครับนาปังเนาะ ปีที่แล้วแปลงนี้เนาะแปลงเนี่ยครับ แปลงนี้สองให้สองงานผมได้ ให้ละตันกว่าๆครับพี่น้องให้ละตันกว่า ปีนี้ให้น้องเฮ็ดครับ ปีนี้แปลงนี้ให้น้องเฮ็ดเนาะ ฮอดเฮ็ดฮอดคูกันน้านะครับ เลยคูกันน้าไปเป็นของผมนะครับ พี่น้องเป็นของผมต่อเฮ็ดต่อกันไปนะ ปีนี้ให้น้องเฮ็ดรอเบิ่งว่า ปีนี้ผลผลิตที่ได้ท่อของผมปีที่แล้ววะเนาะ วันนี้ก็ที่พามาฉีดปุ๋ยครับ ปุ๋ยข้าวนาปังครับ อันนี้เข่าได้สิบมือแล้วครับ สิบกว่ามือแล้วล่ะ เพราะว่าว่านไปวันที่สี่เนาะครับพี่น้องมันที่เกิดประมาณนี้แหละครับ ก็เริ่มเริ่มฉีดปุ๋ยรอบแรกได้เลยนะครับ พี่น้อง สูตรปุ๋ยผมมีอย่างเนี้ยเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งเลยครับ ก่อนที่เบิ้ง เบิ้งสูตรในการฉีดเนาะ มาเบิ้งทางฉีดก่อนครับพี่น้อง ผมใส่ทางเป็นเป็นทาง เครื่องสองจังหวะเนาะครับพี่น้อง เครื่องสองจังหวะ มันตี ฉีดปุ๋ยได้ไกลครับแล้วก็ละอองแตกเป็นฝอยดีครับพี่น้องมันได้ไกลเนาะ เวลาเขาฉีดนะครับ มันก็ที่ได้ไกลกว่าเป็นเพเป้ที่มันเป็นแบตเตอรี่ครับพี่น้องมันจะไปได้ไกลกว่าเนาะ เวลาเขาฉีดเนาะ เขาฉีดถึงคูเนี่ย ย่างถึงคูนี่มันก็ไปได้ประมาณสี่ห้าเมตรแล้วได้ครับพี่น้อง สี่ห้าเมตรเขาก็เดินล่องกลางอีกประมาณสองสามรอบกะ ติดทัวทัวนาเขาพอดีเนาะ บัดนี้ก็มาเบิ้งสูตรปุ๋ยที่ผมฉีดเนาะครับใส่ฉีด ถึงมันถึงเข่ากับสูตรเดียวกันนี่แหละครับพี่น้อง สูตรเดียวกันเนาะ กะ กะติมีบ่หลายอย่างนะครับ กะปิครับกะปิคือเก่าแหละครับ สูตรเก่าผมละกะปิ แล้วก็ผงชูรสครับผงชูรสผมใส่ขวดนี้มาเนาะ ผงชูรส เอ็มร้อยครับเอ็มร้อยสองฝาครับเอ็มร้อยสองฝา อันนี้เป็นปุ๋ยหมักปลานะครับใส่เครื่องขวดครับเครื่องขวดเอ็มร้อยเนี่ย อันนี้เป็นสารจับใบครับพี่น้องสารจับใบคือน้ำยาล้างจานนะครับอันนี้ผมเฮ็ดเองเนาะน้ำยาล้างจาน ต่อมาก็เป็น นี่ครับ ปุ๋ยหมักจากรกหมูนะครับ ปุ๋ยหมักจากรกหมูอันนี้โตไหมครับ ผมเพิ่งเพิ่มมาปีนี้เนาะเพิ่นให้มาผมก็เลยเอามาฉีด เพราะว่าผมไปฉีดมันลองเบิ่งแล้วครับงามดีครับงามแล้วก็แตกยอด ยอดงามดีครับ อันนี้ก็ สูตรเก่าสูตรดั้งเดิมครับเนี่ย ไข่ตัวสารครับพี่น้อง ไข่ตัวสาร ตัวต่อมาก็เป็นอัน จุลินทรีย์เจ้าปวกได้ครับเนี่ยพี่น้องจุลินทรีย์เจ้าปวก พวกจุลินทรีย์นี่ เขาฉีดลงไปในดินเนี่ยครับมันจะเพิ่มจุลินทรีย์ในดิน แล้วก็ มันก็ที่เฮ็ดให้ดินเขาร่วนซุยครับ ดินเขาร่วนซุย ถึงมันที่ให้ผลได้ซ่าเนาะครับพี่น้องพวกจุลินทรีย์พวกอย่างเนี้ย แต่ว่าผมฉีดไปสามปีติดนี่ มันที่เห็นผลช่วงช่วงปีที่สองกับปีที่สามครับพี่น้อง ปีที่สองกับปีที่สามเนาะ แล้วก็เสริมด้วยปุ๋ยเคมีครับพี่น้อง มันก็ต้องมีปุ๋ยเคมีเสริมพร้อมเด้ ผมใส่สูตรนี่ครับที่ผมฉีดเนาะสิบห้าห้าสามสิบเนาะครับ หรือเอาสูตรที่ใกล้เคียงกันก็ได้ครับที่บ้านพี่น้องมีขายเนาะผมใส่สูตรนี้ครับ อันนี้ใส่ใส่เครื่องซ่อนไปก่อนครับเพราะว่ามันอันเพราะว่าเขายังน้อยอยู่เนาะ อันนี้ก็อีกสูตรนึงครับ อันนี้สูตร จำสูตรบ่ค่อยได้ครับแต่ว่าผมจำตัวท้ายได้มันเป็นหกสามสองสามสองนี่นะครับประมาณนี้ครับอันปุ๋ยตัวนี้เนาะ ผมบ่ได้เขียนไว้ครับ บัดนี้มาเว้าถึงสรรพคุณของของแต่ละอย่างเนาะครับพี่น้องสรรพคุณเนาะ กะปีนะครับ สรรพคุณของมันคือ คือเฮ็ดให้หากพืชหอนะครับหากเขาเขาเนี่ย แข็งแรงเราก็หากินได้เก่งครับพี่น้องเนี่ยเขาฉีดไปเนี่ย หากินได้เก่งเนาะ กะปิ กะปิไปแล้วเนาะบัดนี้ก็เป็นอันผงชูรสครับผงชูรสนี่ มันก็ ที่ไปกระตุ้นเกี่ยวกับ แป้งของแป้งของเขาครับแต่ว่ามันที่เอาไปสะสมไว้ในต้นเขาก่อนเนาะ เวลาเป็นเม็ดเป็นอย่างมันก็ที่ได้เม็ดเต็มเม็ดอย่างดีครับตัวนี้นะครับผงชูรส อัน ตัว นี่เนาะครับเครื่องดื่มชูกำลังนี่ มันมีวิตามิน บี สิบสองครับมันเฮ็ดให้พืชมันสดชื่นแล้วก็พร้อมที่รับปุ๋ยตลอดเวลาครับเนี่ย พร้อมจะรับปุ๋ยตลอดเวลาเนาะ ตัวตัวม้ากับปุ๋ยหมักปลาครับสรรพคุณผมก็ว่าไปหลายหลายอย่างแล้วเนาะ มันที่เฮ็ดให้ หากพืชแข็งแรงครับแล้วก็ขั้วเหนียวแล้วก็ใบก็ ที่งามงามพอดีครับ เข่าเขาที่งามพอดีเป็นใบทงเลยครับเนี่ยพี่น้อง ตัวต่อมาก็เป็น อันนี้เนาะ ปุ๋ยหมักจากโลกหมูครับพี่น้องปุ๋ยหมักจากโลกหมู ที่ทำให้เขาแตกกอได้ดีนะครับพี่น้อง แตกกอได้ดี หากพืชแต่ที่แข็งแรงครับหากพืชแข็งแรงแล้วก็มันก็ที่หากินได้เก่ง ส่วนมากที่เป็นเกี่ยวกับบำรุงหากครับ บำรุงหากเนาะ ถ้าหากพืชสมบูรณ์ พืชก็สมบูรณ์ครับอันนี้ก็ ไคโตซานเนาะมันตี เฮ็ดให้พืชนะครับ พืชแตกก่อได้เร็วครับเพราะว่ามันมัน มันอันที่ไปขยายเซลล์ของพืชเนาะครับ ขยายเซลล์แล้วก็ให้เซลล์แตกแตกแนงออกมานะครับ ที่เฮ็ดให้เขาแตกก่อดีขึ้นกันนะครับตัวตัวไคโตซานนะครับ ตัวจุลินทรีย์เจ้าปวกเนาะครับเจ้าปวกนี่ มันมีหน้าที่ในการย่อยสลาย ซากพืชซากสัตว์เนาะครับ ตัวใดพืชพืชในดินที่เขาประทันจะย่อยนะครับพวก พวกเฟียงพวกเศษไม้เศษหอยเศษปูนะครับมันที่เข้าไปย่อย ย่อยแล้วมันก็จุลินทรีย์ตัวนี้มันก็ได้ทายขับถ่ายออกมาเป็นเป็นปุ๋ยให้เขานะครับ เป็นเป็นแร่ธาตุเป็นปุ๋ยเนาะครับนี่ครับ ปุ๋ยที่ผมใส่เนาะกับมีเท่านี้เนาะสรรพคุณมันนะครับ วันนี้พาไปย่างเบิ้งเข่าครับเข่าอันเพาะฉีดแล้วตีเนาะเข่าได้สิบกว่ามือนะครับ ผมเฮ็ดว่านไปวันที่สี่เนาะครับสี่มกราครับ ผมว่านไปวันที่สี่มกรา เข่าก็ที่เกิดเสมอกันดีครับเพราะว่าผมใส่เครื่องเครื่องพ่นเอาครับ เครื่องพ่นเข่าเนาะนี่ที่ประมาณนี้ครับเข่า เกิด เกิดที่ดีครับเนี่ย เกิดที่ดีครับ ที่แบบสม่ำเสมอนะครับเนี่ย บ่มีบวกหน้าบ่มีอย่างเพราะเพราะว่า ผมมันเอา อันนั้นเนาะจุลินทรีย์เจ้าปวก มาฉีดพ่นก่อนครับพี่น้องฉีดพ่นแล้วให้เฟียงมันย่อยเนาะ บัดนี้พอเฟียงมันย่อยบัดนี้ครับดินมันก็ตีเหลียนครับเวลาเขาตีตีทำเทือกนะครับ ตีเฮ็ดให้เฮ็ดนาเนี่ยมันที่มันเฮ็ดง่ายครับมันที่บ่เป็นก้อนคูรูคีรีครับดินนะ ดินมันก็ที่บ่เหนียว ถ้าบ่เหนียวรถมาปั่นมันก็เฮ็ดง่ายครับพี่น้องเฮ็ดนาเฮ็ดง่าย ถ้าดินเขาด้วนซุยนะครับพี่น้อง นี่แหละเป็นผลจาก เป็นผลจากการการที่ผมเอาพวกจุลินทรีย์พวกปุ๋ยหมักมาฉีดเป็นประจำนะครับพี่น้องมันที่ นี่แหละครับ ถึงมันที่เห็นผลซ่าเนี่ยก็ ก็ต้องยอมรับมันนะครับ แต่ว่ามันได้ผลในระยะยาวนะครับพี่น้องพวกจุลินทรีย์เนี่ย แต่ว่าเขาก็อย่าทิ้งปุ๋ยเคมีครับ ปุ๋ยเคมีนะมันก็มีประโยชน์ครับบ่แม่นว่าบ่มีเด้ มีประโยชน์คือกันครับ แต่ว่าเขาใส่ปริมาณที่น้อยลงเนาะ ปีที่แล้วผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยแบบว่าปุ๋ยเป็นถุงนะครับ ผมใส่ปุ๋ยเกรดแบบที่ละฉีดแล้วครับแต่ว่าผมฉีดเป็นประจำนะครับพี่น้องฉีดทุกอาทิตย์ ฉีดทุกอาทิตย์ครับ โดยเวลาวันเสาร์นี่ผมก็จะไปฉีดมันเนาะ ปกติครับ วันเสาร์ไปฉีดมันเช้าของวันอาทิตย์นี่ก็ที่ไม่ฉีดเข่าครับ ฉีดเข่าอยู่นาเนาะ ที่สลับกันอย่างนี้แหละครับ ประมาณนี้ ถ้า วันเสาร์วันใดได้เข้าเว้นจังซี่ผมก็มาฉีด ก่อนล่วงหน้าบ่ซั่นก็ไปฉีดวันจันทร์ครับ แต่ว่าส่วนมากที่ผมที่บ่ค่อยฉีดวันจันทร์ครับเพราะว่าพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังนี่เวลามันติดเสียผ้านะครับ พี่น้อง พอติดเสียผ้าเขาแล้วนะ มันเตียดเห กินมันเหม็นครับพี่น้อง กินเหม็น เหม็นติดทนนานครับ แต่ว่าสำหรับ คนเหลี่ยมปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังนี่เขาก็ที่ว่าบ่เหม็นเนาะจำผมกับผมว่ามันบ่เหม็นมันหอมดี แต่คนอื่นเขาว่า เหม็นคักครับเหม็น ไปใกล้เขาไม่ได้หรอกครับ พี่น้องพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยหยัง นี่แหละครับ ผู้ใดที่เฮ็ดไว้แล้วก็เอามาฉีดลองเบิ่งนะครับบ่แม่นเอาไว้บ้านนะครับ พวกปุ๋ยหมักเนี่ยครับ จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ